สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Toyota Vigo นะฮะ ติดตั้งจอ Android นะครับ เป็นจอ Android Built-in ตรงรุ่นนะครับ ขนาดหน้าจอ สิบ นิ้วนะฮะ ตรงรุ่น Built-in มาพร้อมกับกรอบวิทยุเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะฮะว่าตรงรุ่น Built-in เนี่ยมันเป็นลักษณะแบบไหน บางคนถามกันมาเยอะนะฮะ เนี่ย Built-in ตรงรุ่นนะครับ ก็จะมาพร้อมกับหน้ากากนะครับ ซึ่งเป็นลาย Piano Black เป็น Kevlar นะครับ ตัวนี้เป็น Kevlar แต่เป็นลาย Piano Black นะครับ เป็นดำสนิทแบบนี้เลยนะฮะ โอเค เราไปดูหน้าจอสักนิดหนึ่งครับ นี่ฮะ แสงเข้าค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับ เดี๋ยวดำจะปรับให้ต่ำลงหน่อยนะฮะ ตัวนี้ได้มาพร้อมลูกบิด สาม ลูกเลยนะครับ ตัวนี้เป็น Android เวอร์ชันสิบ แรม สอง รอม สามสิบสอง หน้าจอใหญ่สุดเลยนะฮะ นี่ฮะ เครื่องเล่นมาพร้อมหน้าจอนะครับ มาพร้อมกรอบแบบนี้เลย ดับไฟหน้าจอได้นะครับ สามารถที่จะแบ่งแอปพลิเคชันนะครับ เล่นได้ สอง แอปใน หนึ่ง หน้าจอนะฮะ ให้กดปุ่มสี่เหลี่ยมนี้ไว้นะครับ เนี่ยเห็นไหมฮะ เราสามารถที่จะปิดทุกแอปพลิเคชันที่เราไม่ได้ใช้ได้ด้วยนะฮะ เราสามารถลากนะครับขึ้นมา นี่ครับแบบนี้ฮะ ให้เต็มหน้าได้เลยนะครับ นี่ฝากช่องไว้นิดนึงนะครับ ช่องแต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ เป็นช่อง YouTube นะฮะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันนะครับ ก็กด Subscribe ให้น้าด้วยนะครับ ไว้รอชมคลิปใหม่ๆที่อัปเดตทุกวันนะครับ เกี่ยวกับเครื่องเล่นนะครับ ติดรถยนต์นะครับ แล้วก็งานเกี่ยวกับรถยนต์ทุกชนิดทุกประเภทนะครับ ที่ร้านนะครับ มีให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการแต่งรถนะครับ โอเคนะครับ ฝากช่องไว้แล้วนะฮะ ทีนี้มาดูฮะ การเช็คแอปนะครับ ว่าเราเปิดอะไรอยู่นะ สามารถปัดปิดได้เลยนะฮะ ให้ดูหน้าจอ Home นะครับ เนี่ยฮะ หน้าจอ Home ก็จะมี Play Store นะครับ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้นะครับ เนี่ยฮะ เป็นระบบปฏิบัติการเสียงนะครับ เวอร์ชันสิบ แล้วสั่งงานด้วยเสียงได้เลยนะครับ เนี่ยฮะ พูดได้เลยนะครับ สามารถสั่งงานได้ด้วยคำพูดนะครับ อ่า โอเคนะครับ พิมพ์ก็ได้นะฮะ อันนี้เป็น Play Store นะครับ ก็ออกจาก Play Store ไปครับ ลองเข้า YouTube นะครับ พอเราปล่อยสัญญาณ Hotspot ก็ทำงานเลยนะครับ เรา Connect ได้เลยนะครับ ตัวนี้ อันนี้ YouTube นะครับ เราก็สามารถเลือกเล่นได้นะฮะ ลองฟังดูก็ได้ฮะ อันนี้เล่นผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ สามารถเล่นผ่านออฟไลน์ ผ่าน ยู เอส บี ได้นะครับ ตัวนี้ฮะ เป็น ยู เอส บี หนึ่งหัว ชาร์จได้ เล่นผ่าน ยู เอส บี ได้นะครับ โอเคนะฮะ เร่งเสียงได้นะครับ เบาเสียงได้ ต่อกล้องถอยได้ด้วยนะครับ อ่า ต่อกล้องถอยได้ด้วยนะฮะ ก็ครบเลยครับ ทุกฟังก์ชันการใช้งานนะครับ อันนี้ผมให้ดูนะฮะ อันนี้เราเล่นแอป YouTube อยู่นะฮะ เดี๋ยวเราจะเข้า Home อ่ะโอเคนะฮะ เราเช็คแอปได้ครับ กดเช็คแอป เราเปิด YouTube อยู่นะฮะ โอเค เดี๋ยวผมออกไปอีกทีนึง ผมเข้าไปเปิด อ่า แมปแผนที่ให้หน่อยนะ แผนที่เป็นออนไลน์นะครับ Google Map เดี๋ยวเราลองไปนะครับ วัดป่าภูทับเบิก วัดป่าภูทับเบิก ไม่ขึ้นวัดป่านะครับ เพราะว่าบรรยากาศรายล้อมไม่ว่าจะเป็นเสียงเจียเสียงรถนะครับ ที่เข้ามา ถ้าเราอยู่ในห้องโดยสารปิดสนิทนะครับ เวลาคำสั่งเสียงเราจะแม่นยำกว่านี้นะครับ อ่า นี่ครับ อ่า เราเปิด Google Maps นะครับ ไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะดูนะฮะว่าเราจะเปิด สอง แอปพร้อมกันนะครับ เปิด YouTube กดค้างไว้นะฮะ ลากมาฝั่งซ้ายมือนะฮะ ตรงตำแหน่งที่เป็นสีเทาหรือแบ่งครึ่งหน้าจอแล้วเราก็ปล่อยเลยนะครับ หน้าจอก็จะขึ้นมาแบบนี้นะฮะ ดูนะครับ แล้วฝั่งนี้ผมจะเล่นแผนที่นะครับ เล่นได้ สอง แอปใน หนึ่ง หน้าจอแบบนี้เลยนะฮะ พี่น้องทุกท่านเป็นไงครับ สวยงามด้วยนะครับ เต็มกรอบเต็มตากันเลยทีเดียวครับ สำหรับคนที่อยู่ด้านหลังก็ยังคงมองเห็นนะครับ เหมาะสำหรับรถสี่ประตูรถแวนหรือรถที่เป็นตอนเดียวก็เหมาะครับ มองชัดเต็มตาแบบนี้เลยนะครับ เหมือนกับ iPad นะครับ ใช้งานสะดวกเลยนะฮะ อันนี้เล่น อันนี้เล่นแผนที่นะครับ ส่วนฝั่งนี้เล่น YouTube นะครับ เนี่ยภาพสวยมากครับ หน้าจอเป็น ไอ พี เอส นะ เป็นจอกระจกแล้วนะครับ อ่า พี่น้องท่านใดสนใจนะครับ ใช้รถรุ่นนี้อยู่ สนใจที่จะติดตั้งนะครับ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ในช่องทาง YouTube นะครับ หรือที่ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง ครับ คลิปนี้นาลาไปก่อนนะฮะ เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ อ่า ลืมไปนิดนึง ฝากช่องน้าไว้นิดนึงนะครับ ช่องน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ อ่า ดูนะครับ ฝากช่องนิดนึงครับ อ่า ขอเปิด YouTube นิดนึงครับ ฝากช่องน้าไว้ด้วยนะฮะ พิมพ์ได้เลยนะน้าแด่มนะครับ ขึ้นเลยนะครับ เป็นช่องแบบนี้นะฮะ เราก็เลือกเข้าไปในช่อง กด Subscribe ให้น้าด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ รับชมคลิปใหม่ๆทุกวันนะครับ มีการอัปเดตทุกวันเลยนะครับ สำหรับการแต่งรถนะฮะ โอเคครับ ฝากไว้ด้วยครับ เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ